สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำการต่อนะครับ Joy PS4 นะครับเข้ากับ Nintendo Switch นะครับ โดยที่อุปกรณ์นะครับที่ต้องมีนะครับก็คือ 8bitdo นะครับ ตัวสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ สีอิฐแบบนี้นะครับ ถ้าสีขาวอาจจะใช้ไม่ได้นะครับ เอาแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมต่อโดยตรงนะครับกับตัว Nintendo Switch นะครับ ปกติเนี่ยสามารถที่จะเสียบช่องเนี่ยกับตัว dock ของ Nintendo Switch ได้นะครับ ช่อง USB นะครับ แต่ผมจะใช้ตัวแปลงนะครับ ตัวแปลงเนี่ยเสียบโดยตรงกับตัว Nintendo Switch เลยนะครับ ให้เข้าไปที่ System Setting นะครับ แล้วก็เลือก Control and Sensor นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วตรง Pro Controller นะครับ Wire Communication นะครับ ตัวนี้นะครับให้เปิดเป็น On นะครับ เพื่อรองรับกับตัว USB นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เสียบตัว 8bitdo เนี่ยเข้าไป กับตัวสวิตช์นะครับ ซึ่งเมื่อเสียบเข้าไปแล้วนะครับ ท่านต้อง กดปุ่มนะครับ ปุ่มตรงนี้นะครับ ให้เป็นกระพริบแบบนี้นะครับ แล้วก็ กดปุ่มที่ PlayStation นะครับ Joy Play เนี่ยกดปุ่มแชร์กับปุ่ม PS นะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ นี่นะครับ ก็ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถกดเลื่อนได้ปกติทุกปุ่มนะครับ ส่วนของ PS5 นะครับ ยังไม่ได้ลองนะครับ เดี๋ยว ผมเทสให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ในลองของตัว PS4 ให้ดูก่อนนะครับ กับตัวต่อ 8bitdo ตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะต่อโดยตรงนะครับกับตัวเครื่องได้นะครับ ก็มีซื้อตัวแปลงมาครับ อันนี้ประมาณ10 บาทนะครับ ใน Shopee ก็มีขายนะครับ ตัวแปลงนะครับ จาก USB A นะครับ เป็น IC นะครับ ก็ถือว่า โอเคเลยนะครับ <laughs> สำหรับ 8bitdo ตัวนี้นะครับคราวนี้เรามาลอง test เกมรถแข่งดูบ้างครับผมจะมาดูเรื่องของระบบสั่นนะครับ ว่าจอ PS เป็นไงบ้างนะครับ สั่นแรงกว่าจอยโปรเยอะครับ ที่มาลองเมื่อสักครู่นะ สั่นแรงครับ สั่นนะครับบึดๆเลยนะครับสั่นแรงกว่าจอยโปรเยอะเลยนะครับ ระบบสั่นใช้งานได้นะครับปกติเลยนะครับ สำหรับเกมรถแข่งนะครับนี่สั่นบึบๆเลยนะครับ ลอง test กับเกม Mario 3D World นะครับ นี่นะครับวิ่งได้รอบทิศทางนะครับ ก็สั่นโอ้สั่นดีกว่าจอย สั่นแรงดีกว่าจอยโปรเยอะนะครับ แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ เล่นก็ สั่นแบบบึ๊บบึ๊บบึ๊บเลยนะครับ กดก็ตรงนะครับ ก็ลอง Street Fighter ดูบ้างครับ นะครับเนียนนะดูนะครับ ความถนัดมือขึ้นนะฮะ 8bitdo นะครับ อุปกรณ์เสริมนะครับที่ช่วยต่อ จอย PS นะครับ ไม่ว่าจะเป็น PS4 หรือว่าจอย PS5 นะครับ ก็ทำให้เราก็ประหยัดเงินมากขึ้นนะครับ ถ้าเรามีในส่วนของจอยตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ซื้อ 8bitdo นะครับ ผมซื้อประมาณ 300กว่าบาทนะครับ จากจีนนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ราคาถูกกว่า ของไทยนะครับ ที่ขายในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้าง เยอะเลยทีเดียวนะครับของไทยขายประมาณ 400-500 บาทนะครับอันนี้แค่ประมาณ 300กว่าบาทนะครับ ถามว่าแล้ว มันดีไหมนะครับ เมื่อต่อแล้วนะครับ อารมณ์ของจอย PS4 นะครับ กับตัวเทียบกับจอย Pro นะครับ ก็มีความแตกต่างกันอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเรื่องของการตำแหน่งการวางในส่วนของอนาล็อกนะครับ แล้วก็ เรื่องของการสั่นนะครับที่เห็นได้ชัดเจนเนี่ยตัวของ PS4 นะครับสั่นแรงกว่าตัว Joy Pro นะครับ ก็ลองไปดูครับว่าชอบกันแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะครับ ก็เอาให้ถูก ตามที่เราชอบนะครับ คลิปนี้ก็คงลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ